สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ จากข้อมูลที่เราได้มา คือเขาว่ากันว่า พอเราโตขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้นเนี่ย สิ่งที่ตามมาอาจจะไม่ใช่ความซับซ้อนแบบที่เราเคยเชื่อๆกันนะครับ แต่กลับเป็นความเรียบง่าย ที่มันอาจจะลึกซึ้งกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ค่ะ น่าสนใจนะคะ
ครับ คือมันเหมือนมีความเชื่อเดิมๆอยู่นะครับว่า ยิ่งโต ยิ่งต้องทำอะไรให้มันดูซับซ้อน แบบต้องคิดหลายชั้น พูดอะไรยากๆหน่อย ถึงจะเรียกว่าฉลาดมีวุฒิภาวะ
ใช่ค่ะ เหมือนต้องทำให้ดูแบบรู้เยอะ
ใช่ใช่แต่ข้อความที่เรากำลังดูกันเนี่ยกลับเสนอมุมมองตรงกันข้ามเลย ว่าคนที่เข้าใจโลกจริง ๆ เขาอาจจะเดินไปอีกทางหนึ่งเลย คือทางที่เรียบง่ายขึ้น
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ มุมมองในเนื้อหาเนี่ยมันน่าสนใจมาก ตรงที่ชี้ว่าความเรียบง่ายที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากความตื้นเขิน หรือแบบไม่รู้อะไรเลยนะคะ
ครับ
แต่มันเป็นผลจากการกลั่นกรองสิ่งต่างๆ มาแล้ว จนเหลือแต่แก่นแท้ เป็นความเข้าใจที่มันตกตะกอนแล้วจริง
อ๋อ เหมือนที่เขาเปรียบเทียบว่าร่อนหาทองคำจนเจอสิ่งที่สำคัญที่สุด
ๆ ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราลองมาดูกันไหมครับว่าทำไมความเข้าใจที่ลึกซึ้งเนี่ย มันถึงนำไปสู่ความเรียบง่ายได้ แล้วไอ้สัญญาณของผู้ใหญ่ที่สุขุมมั่นคงตามแนวคิดนี้ มันแสดงออกผ่านความเรียบง่ายแบบไหนได้บ้างครับ
ค่ะ ประเด็นหนึ่งที่เนื้อหาเขาชี้ให้เห็นนะคะ คือเมื่อคนเราเข้าใจตัวเองแล้วก็โลกรอบตัวมากขึ้น ไอ้ความจำเป็นที่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเอง หรือแบบสร้างภาพลักษณ์ซับซ้อนให้คนอื่นยอมรับ คือมันจะลดน้อยลงไปเองนะคะ
อ๋อ
ความมั่นคงจากข้างในมันจะเข้ามาแทนที่
หมายความว่าอย่างเช่น การที่ไม่ต้องพยายามแสดงว่าเรารู้ทุกเรื่อง หรือต้องทำตัวให้ดูเก่งตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่ง
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งเลย แล้วเนื้อหาก็ยังชี้ไปที่เรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ คือการที่ไม่ต้องเก็บงันความรู้สึกไว้ข้างในตลอดเวลา หรือสร้างกำแพงทางอารมณ์ที่มันดูซับซ้อนเพื่อปกป้องตัวเอง
ครับครับ
แต่สามารถแสดงออกอย่างซื่อสัตย์แล้วก็เหมาะสมได้มากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของความเรียบง่ายทางอารมณ์เหมือนกันค่ะ
ประเด็นนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับ คือถ้าเทียบกับความเชื่อที่ว่าผู้ใหญ่ต้องนิ่ง ๆ ต้องเก็บอาการเก่ง ๆ หน่อย
ค่ะ
แต่เนื้อหานี้กลับบอกว่าการซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง แน่นอนว่าต้องเหมาะสมด้วย คือวุฒิภาวะอย่างหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ มันคือความซื่อสัตย์ที่ไม่ต้องอาศัยกลไกป้องกันตัวที่มันซับซ้อนเกินจำเป็นนะคะ นอกจากนี้เนื้อหายังพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะ
อ๋อครับ
คือการที่ไม่จำเป็นต้องไปเล่นเกมความสัมพันธ์ให้มันเหนื่อยใจ ไม่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือสร้างเงื่อนไขอะไรที่มันซับซ้อน
อืม
แต่เลือกที่จะสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็จริงใจมากกว่า
การกล้าพูดตรงๆ นี่ก็น่าสนใจครับ คือบางทีการพูดตรงๆ เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนง่ายนะ แต่จริงๆ แล้วผมว่ามันต้องอาศัยความกล้าแล้วก็ความชัดเจนในตัวเองพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะต่างจากไอ้การพูดแบบไม่คิดหรือพูดแบบขวานผ่าซากยังไงครับ ในมุมมองนี้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือในมุมมองของเนื้อหานี้นะคะ การพูดตรงๆที่มาจากความเข้าใจ มันไม่ใช่การพูดแบบไม่คิดหรือไร้ความยังคิดนะคะ
ครับ
แต่มันเกิดจากความชัดเจนในความคิด ความรู้สึกของตัวเองจริง ๆ และมีการเคารพทั้งตัวเองและผู้อื่นพอที่จะสื่อสารอย่างเปิดเผย
อืม อืม
แทนที่จะไปใช้วิธีอ้อมค้อมที่ซับซ้อน ซึ่งบางทีมันก็เกิดจากความกลัวหรือความไม่มั่นใจมากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือความเรียบง่ายที่มาจากความมั่นคงข้างในจริง ๆ นั่นเอง แล้วเรื่องการปล่อยวางเหรอครับ ที่ในเนื้อหาก็พูดถึง มันต่างจากการยอมแพ้หรือแบบไม่พยายามแล้วยังไงครับ
ค่ะ การปล่อยวางในที่นี้นะคะ คือการเลือกที่จะไม่เอาพลังงานไปเสียกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ หรือสิ่งที่ไม่ใช่สาระสำคัญของชีวิตจริงๆอะค่ะ
ครับ
มันเป็นการตัดสินใจอย่างมีสติ ไม่ใช่การยอมจำนนแบบหมดหวัง
อ๋อ ต่างกัน
ใช่ค่ะ ซึ่งต่างจากการยอมแพ้ที่อาจจะมาจากความท้อแท้ไปเลย การปล่อยวางแบบนี้มันต้องอาศัยความเข้าใจจริง ๆ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญกันแน่
โอเคครับ งั้นสรุปจากที่เราคุยกันมาเนี่ย ความเป็นผู้ใหญ่ที่สุขุมตามแนวคิดนี้ก็คือการที่เราไม่ต้องแบกรับความคาดหวังว่าต้องรู้ทุกเรื่อง หรือต้อง perfect ตลอด
ค่ะ
แล้วก็สามารถซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองได้ ไม่ต้องเก็บกดจนมันซับซ้อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเปลืองพลังงานไปกับเกมความสัมพันธ์ที่มันบั่นทอนจิตใจ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็จะสะท้อนออกมาเป็นการกระทำที่อาจจะดูเรียบง่ายนะคะ แต่จริง ๆ มันทรงพลังมาก เช่น การกล้าที่จะสื่อสารตรงๆ ชัดเจน
ครับ
การเลือกที่จะใช้เวลาใช้พลังงานกับสิ่งที่ทำให้เราสบายใจจริง ๆ มีความหมายจริงๆ
อืม
และการรู้จักปล่อยวางเรื่องที่ไม่จำเป็นหรือเรื่องที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราไปแล้ว
โอ้โห ทำให้เห็นภาพชัดเลยครับว่าชีวิตที่ไม่ต้องซับซ้อนเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าขาดคุณค่านะ แต่การซื่อสัตย์กับตัวเอง ชัดเจนกับคนรอบข้าง แล้วก็มีเป้าหมายที่มันใช่สำหรับเราจริง ๆ แค่นี้มันก็งดงามในตัวเองแล้ว
มีประโยคนึงในเนื้อหาที่สรุปเรื่องนี้ได้คมมากเลยค่ะ เขาบอกว่าเรียบง่าย ไม่ใช่เพราะขาดอะไร แต่เพราะเข้าใจว่าต้องการแค่บางอย่างเท่านั้น
โอ้โห คมจริงครับ
ค่ะ มันตอกย้ำเลยว่าความเรียบง่ายที่แท้จริงเนี่ย มันเป็นผลของการคัดกรองอย่างฉลาดนะคะ ไม่ใช่สภาวะของความขาดแคลนอะไรเลย แต่คือการรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็น และเพียงพอสำหรับชีวิตเราให้มีความสุข มีความหมายได้นะคะ
ครับ เป็นมุมมองที่ชวนให้กลับมาคิดทบทวนจริง ๆ นะครับ สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันต่อดูนะครับว่า ถ้าเราลองเปิดใจรับความเรียบง่ายแบบนี้มากขึ้น ลองลดละความพยายามที่จะสร้างความซับซ้อน ในแง่มุมต่างๆ ของชีวิตดูบ้าง มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก หรือส่งผลต่อการตัดสินใจในแต่ละวันของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ